เวลา เที่ยงคืน 58 นาทีนะครับ เพื่อจะมาแจ้งความ แต่ว่า ผมเรียกหาคุณตำรวจไม่เจอสักคนเลยครับ ผมก็เลย ไลฟ์สดไว้เพื่อ เวลามีอะไรหรืออะไรจะได้ บอกเขาถูกว่าอะไรมันเป็นแบบไหน เพราะวันนี้ผมโดนพ่อค้ายานะครับ เอามีดไล่ฟัน อ่ะฮะ ตอนนี้ผมก็ต้องมาแจ้งความไว้นะครับ แล้วก็อัดคลิปวิดีโอเป็นหลักฐานไว้ว่าเวลานี้ผมได้มาแจ้งความแล้ว แต่ไม่เจอคุณตำรวจสักคนเลย คุณตำรวจครับ เพราะว่าแปลกมาก ผมจะมาแจ้งความแต่ว่าไม่มีใครอยู่ที่โรงพักเลยอะ แล้วอย่างนี้ ประชาชนจะพึ่งใครได้ครับ เขาไปไหนกันหมดไม่รู้เนี่ย มีใครเห็นไลฟ์สดนี้มั้งครับ มีใครเห็นไหมเนี่ย อยากให้คนดังๆมาเห็นจัง ช่วยมาดูเรื่องนี้ให้ผมด้วยนะครับ ผมเป็นประชาชนคนหนึ่งที่เสียภาษีนะครับ เนี่ยผมโดนเอามีดไล่ฟันมาเนี่ย แต่ผมมาแจ้งความไม่เจอตำรวจสักคนเลยเนี่ย แบบไหนก็ไม่รู้เนี่ย สดแม่งมาเลย ไม่รู้แล้วไลฟ์สดไว้ก่อนเลย คุณตำรวจครับ มีใครอยู่ไหมครับ เอ้ยทำไมไม่มีคนอยู่เลยวะ บอก เที่ยงคืนเท่าไหร่เนี่ยทำไมไม่มีตำรวจตี 1 1 นาที ไม่มีใครอยู่โรงพักเลยอ่ะ นี่ ฉันอยู่ตรงนั้นตรงนี้เนี่ยมาหาโรงพักมีตำรวจจักคนเลยเนี่ย หมายความว่าจังไงเนี่ย จะมาแจ้งความเนี่ย ห้องเอิญอยู่กากากอยู่เนี่ย เขาของแท้แล้วนี่หว่า นั่นแหละ อ้าวจักรกิจ รู้เรื่อง จักรกิจดูอยู่เหรอเนี่ยดู ไอ้กบดูเนี่ยโรงพักวังเย็นเนี่ยมาตีหนึ่งเนี่ยไม่มี ตำรวจอยู่สักคนเลยเราจะมาแจ้งความเรื่อง โดนไล่ฟันไงโดนพ่อค้ายาเอามีดไล่ฟัน เรียกหายังไงก็ไม่เจอ ไม่รู้ทำไงเนี่ย เอา แม่มึงไป มึงไม่อ่านแชทดูเหรอกูบอกให้มึงไปกดแชร์ไลฟ์สดไว้ เนี่ยดูเด็กตีหนึ่งนี่มาได้20 นาทีแล้วนะ ยังไม่เห็นตำรวจสักคนเลยอะ ไม่รู้เขาแบบไหนเนี่ยที่วังน้ำเย็นเนี่ย เนี่ย มีไอ้กบชมอยู่เว้ย ขอบคุณมากเพื่อนดูไปเรื่อยๆมันจะได้เป็นหลักฐานแล้วด้วยช่วยแชร์ด้วยนะ ไม่มีเจ้าหน้าที่เลยเพื่อนไม่มีสักคนเลยมาร้องเรียกเนี่ย ไม่มีแม้แต่คนเดียว ที่โรงพักวังเย็นนะช่วยสื่อต่อไปด้วย คิดดูดิ เนี่ยเรามาแจ้งความเนี่ย ไม่รู้เขาอะไรแบบไหน แต่เราโดนกระทำมาเยอะแล้ว เราก็ต้องแจ้งอะแหละตามกฎหมายเขาเอามีดไล่ฟันเรานะ เราก็เลยมาแจ้งความแต่ไม่มีตำรวจอยู่สักคนเลยดูเด็กคิดดูเด็กโดนพ่อค้ายาเอามีดไล่ฟันแล้วเนี่ย เวลาเนี้ย แต่เขาไม่ค่อยดังไงเฟซนี้มันไม่ค่อยมีคนดู เฟซโดนแฮ็กมันก็เลย แต่ดูไว้หน่อยช่วยแชร์ไว้หน่อยเพื่อน มันจะได้เห็นกันหมดไงว่าเนี่ย เขากินภาษีประชาชนเนี่ยแต่ว่าถึงเวลาปุ๊บไม่มีใครอยู่เลย ดูดิ เราจะทำยังไงได้เนี่ย เดี๋ยวเรียกหาเขาก่อนเผื่อเขาหลับเขาอะไรหรือ เขามีธุระด่วนตรงไหนกันหรือเปล่า คุณตำรวจครับ คุณตำรวจ มีใครอยู่ไหมครับ ไม่มีเลยอะ ไม่มีเลยกบ คิดดูดิ ไม่มีแม้แต่คนเดียวอะ เดี๋ยวเราจะนั่งรอเนี่ย เดี๋ยวเขาคงจะมาแหละเขาออกไปตรวจอะไรกันหรือเปล่า รอเขาอยู่เนี่ย นี่นะ โอ้มีคนเดียวเองอ่ะดูไลฟ์สดขนาดบอกให้เมียมาดูให้ยังไม่มาเลย พูดง่ายๆว่ามันจะ โอ้โหเห็นเราไม่มีทางสู้หรือเปล่าคนอะ เราไม่สู้ใครหรอกแต่เราต้องการความยุติธรรมบ้างไง เออกฎหมายมันมีจะปล่อยให้คนมาเอามีดไล่ฟันกันได้ไงแล้วดูดิเรามาแจ้งความเนี่ย ไม่มีเจ้าหน้าที่สักคนเลยอะ โอเคแชร์ต่อไปเรื่อยๆ ตอนนี้ตี 1เท่าไหร่แล้วเนี่ย แล้วก็ ให้มันสุดๆไปเลย เข้าไปช่อง8ช่องหยังไป บักกบก็อยู่บักกบมันเบิ่งอยู่ เอาให้มันเข่าซื้อไป เนี่ยมารอได้ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้ว ร้องเรียกหาแล้วร้องเรียกหาอีกอยู่นะ สรุปคือเขาต้องกลับแบบไม่ได้แจ้งความใช่ไหมเนี่ย เอาเพิ่ม อ๋อโทรศัพท์แบตหมดอีก ฮัลโหล ดูดิไม่มีเจ้าหน้าที่เลยโทรศัพท์แบตจะหมดแล้วเนี่ย มารอได้ครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ยร้องเรียกหาแล้วเนี่ย โอ้โหโทรศัพท์ก็แบตหมดทีนี้ คุณตำรวจครับ คุณตำรวจ เนี่ย แล้วถ้าเกิดเราโดนฟัน